โอเคสบายดี วัยรุ่นเรียบร้อยแล้วอีกแล้วเนาะเออ คลิปนี้ก็ หลังจากเข้าไปลองขับเบิงเนาะ แล้วก็มาปรับน้ำมันตอนนี้เราปรับน้ำมันมาใหม่เนาะทุกคนเนาะเราปรับเข้มสุด เพราะว่า นี่นี่นี่บอลบอลซ้ายคันเร่งนี่เนาะมันมีบอลปรับเนาะทุกคนเนาะเออมันมีบอลปรับ แต่บางบางอันซื่อเนาะบางอันซื่อมีบอลปรับแต่ว่า ตอนนี้มีเนาะเราก็เลยปรับน้ำมัน คือจากสุดก่อนเราขี่แบบมันสะดุดเนาะเออ น้ำมันบ่พอ เราก็เลยมา ปรับใหม่เนาะทุกคนเนาะเออ เอาเข้มที่ ห้องที่สุดสุดลุ่มสุดเลยเนาะลุ่มสุดเลยเออถ้าเอา ขึ้นสุดมันจะเร่งบ่ออกเนาะทุกคนเนาะตอนตอนนี้เราเอา ลุ่มสุดเนาะห้องลุ่มสุดเออ ใครเคยถอดน่าจะเห็นเนาะบางบางอันมีเนาะเออบางอันบ่มี นี่ตอนนี้ส่งประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาขับต่อเนาะ เราจะมา ลองขับเบิ่งเนาะ ว่ามันยังสะดุดหรือบ่ ถ้ามันยังสะดุด สิใส่คาบูใหม่เนาะเออคาบูคาบูเอ็นโปเออ เดี๋ยวหาลองมาขับก็เนาะ ขับเบิ่ง ว่ามันยังสะดุดบ่ถ้าบ่สะดุดก็ โอเคแล้วเนาะโอเคแล้ว เรื่องจี้เนาะเรื่องจี้ก็จับบ่ได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราโหลดบ่ได้เออ ไอโฟน หกมือเวอร์ชันมันบ่ฮอดเนาะทุกคนเนาะนี่เวลาเราโหลดมันขึ้นแบบนี้เนาะเออ มันโหลดบ่ได้ทุกคน ก็สิมาถ่ายคลิปแบบเบิ่ง คลิปในคลิปเลยเนาะเบิ่ง ภาพในคลิปเนาะว่ามัน ไวหรือบ่ไวก็ มาเบิ่งเอาเนาะแต่ว่า มันก็บ่ไวดอกเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังเออ เรามาลองขับขี่ขี่ลิ้นซื่อๆแหละ บ่มีจี้เนาะ ขับขี่ลิ้นซื่อๆ โอเคเดี๋ยวสิตัดต่อตอนเราไปแล้วเนาะโอเค let's go โอเคเนาะ ไปกันเลย โอเคอยู่เนาะโอเคอยู่เสียง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป้งหมวกกันน็อกก่อน โอเคอยู่เนาะเสียงเนาะ น่าจะโอเคอยู่ แปลงกันน็อกก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคไปกันเลย เสียงโอเคเนาะเสียงเนาะน่าจะโอเคแหละน้ำมันพอแล้วเนาะ โอ้โห โอ้โห เสียงโคตรแรง โอ้โห ควันออกเลยทุกคน เดี๋ยวตอนกลับไปเนาะมาลองครับอีกเบิ่ง คือแบบได้แล้วเนาะ โอเคแหละ เสียงโอเคแล้วเนาะน้ำมันบ่สะดุดแหละน้ำมันพอแหละ แต่ว่ากำลังมันซื้อยังบ่ได้เออ เพราะว่าสเตอร์เล็กเกินเออกำลังมันยังบ่แห้งเนาะเพราะว่าลูกน้อยเออบ่ได้เฮ็ดหยัง ผมส่งก่อน นี่ นี่เนาะ เฮ้ยดุมนี่ทรงโคตรเท่ โอเคเนาะเดี๋ยวตอนกลับ ตอนกลับแบบออกโตเลย กองยังถ่ายอยู่บ่ กองมันนักคักนั่นคนเนาะ โอ้โหนึกว่ากองดับ ยังบ่ดับเนาะ เสียงแปลกๆว่ะทุกคน โอเคเนาะกับบ่มีหยังหลายเนาะเฮามอบลิ้นซื่อๆประมาณนี้เนาะ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคอยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ let's go.